ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ และแน่นอนเจอหน้ากันแบบนี้ทุกท่านอยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตานั่นเอง สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ เจอหน้ากันแบบนี้เดี๋ยวเรามาเพิ่มความรู้นะคะ ติดอาวุธในการลงทุนในการเทรดของเราด้วยการเสพข่าวหุ้นต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าข่าวหุ้นในครั้งนี้นะคะ เป็นประโยชน์อย่างแน่นอน เป็นการพามาวิเคราะห์พามาดูสูตรนะคะ เป็นสูตรการค้นหาหุ้นที่เติบโตต่อเนื่อง จะเป็นสูตรอย่างไรเป็นสูตรจากใคร เดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้กันค่ะ ข่าวนี้นะคะจะพามาดูการวิเคราะห์นะคะ การคัดเลือกหุ้นที่เป็นหุ้นโตต่อเนื่องค่ะ ซึ่งวิธีการคัดเลือกหุ้นในการลงทุนเนี่ยมักจะแยกเป็น 2 สไตล์หลักๆนะคะ ที่เราเห็นกันนั่นก็คือการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานหรือว่า Fundamental กับอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการวิเคราะห์กราฟเทคนิคหรือ Technical นะคะ แต่มีการนำเอาทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยเข้ามาผสมผสานกันอย่างลงตัว โดยใช้หลักการที่ชื่อว่า CANSLIM ค่ะโดย CANSLIM นะคะเป็นสูตรการคัดเลือกหุ้นแนวไฮบริดที่คิดค้นโดยวิลเลียมเจนะคะสำหรับการคัดกรองหุ้นที่ผลประกอบการดี อัตราการเติบโตต่อเนื่อง มีการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยแข็งแกร่งกว่าตลาด ประกอบด้วย 7 ข้อหลักนะคะ ตามคำอักษรนี้เลย คือคำว่า CAN จะเป็นลักษณะของปัจจัยพื้นฐาน แล้วก็ SLIM จะเป็นลักษณะของเทคนิค เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยค่ะ C ตัวแรกนะคะ ย่อมาจาก current earning ค่ะ โดยกำไรของไตรมาสล่าสุดนะคะ มีการเติบโตเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งหากมันเติบโตเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าเพราะว่าเขาเนี่ยมี high low season ของธุรกิจที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง ซึ่งหุ้นที่ผ่านเกณฑ์นะคะ จะต้องมีกำไรต่อหุ้นหรือว่า earning per share หรือตัวย่อนะคะคือ EPS growth เนี่ยเพิ่มขึ้น 20-25% นั่นเองค่ะ ก็จะผ่านเกณฑ์ตัว C แรกนะคะ ตัวถัดมาคือตัว A ค่ะ ย่อมาจาก annual earnings นะคะ โดย annual earning เนี่ยเป็นภาพรวมรายได้แล้วก็กำไรประจำปีที่มันจะต้องเติบโตแข็งแกร่งนั่นเองค่ะ เรียกง่ายๆก็คือผลประกอบการประจำปีนะคะมีการเติบโตแล้วก็สม่ำเสมอ โดยจะต้องมีกำไรปรับเพิ่มขึ้นติดต่อกัน 3-5 ปี แล้วก็ควรสอดคล้องกับรายได้ที่มั่นคงอีกด้วยนะคะ ตัวถัดมาก็คือตัว N ค่ะ ตัว N ย่อมาจาก New Products นะคะ ก็คือหุ้นเนี่ยมันมีปัจจัยบวกใหม่ๆ เพื่อสร้างการเติบโตในอนาคตค่ะ เช่นบริษัทนะคะมีการออกสินค้าหรือบริการใหม่ เกิด business model ใหม่ มีการเปลี่ยนทีมบริหารใหม่นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยบวกให้กับหุ้นดังกล่าวได้ ทำให้หุ้นนะคะมีโอกาสทำจุดสูงสุดใหม่ได้นั่นเองค่ะ ตัวถัดมานะคะคือตัว S ค่ะ ตัว S ย่อมาจาก Supply and Demand คือหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายสูงและมีจำนวนจำกัดนะคะ โดยปริมาณการซื้อขายหรือ volume เนี่ยควรที่จะต้องหนาแน่น สัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือ free float เนี่ยจะต้องต่ำหรือเป็นบริษัทที่มีนโยบายในการซื้อหุ้นคืนนั่นเองค่ะสำหรับตัว S ตัวถัดมาคือตัว L นะคะ ย่อมาจาก Leader or Laggard ค่ะ นั่นก็คือเป็นหุ้นที่เรียกได้ว่าเป็นผู้นำตลาดในอุตสาหกรรมเดียวกัน มีส่วนแบ่งทางการตลาดที่สูงในอุตสาหกรรมนั้นๆนะคะ เป็นหุ้นที่มี relative strength index หรือว่าค่า RSI สูง แล้วก็ราคาเนี่ยปรับลดลงไม่มากในช่วงที่ตลาดนะคะ มีการปรับตัวเป็นขาลงนั่นเองค่ะ ถัดมาคือตัว I นะคะ ย่อมาจาก institutional นะคะ sponsorship ก็คือหุ้นที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนสถาบัน โดยนะคะหุ้นดังกล่าวจะต้องถูกลงทุนโดยนักลงทุนสถาบันค่ะ เป็นหุ้นในกลุ่มของดัชนี SET50 SET 100นั่นเองนะคะ เพราะว่านะคะหุ้นที่ถูกนักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้าไปถือครอง ถือว่าเป็นตัวสะท้อนความแข็งแกร่งของธุรกิจ รวมถึงมีโอกาสที่ราคาจะขยับตัวได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็ไม่ควรมีสัดส่วนของนักลงทุนสถาบันที่มากเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมีการถูกแรงเทขายนะคะ มันก็อาจจะส่งผลเสียต่อหุ้นที่รุนแรงได้เช่นกัน ตัวถัดมานะคะคือตัวสุดท้ายแล้วนั่นก็คือตัว M ตัว M ย่อมาจาก Market Direction นะคะ คือการเลือกลงทุนในจังหวะที่ตลาดขาขึ้นนั่นเองค่ะ ซื้อหุ้นในช่วงที่ตลาดขาขึ้นหรือว่า Uptrend นะคะ รวมถึงราคาหุ้นเนี่ยยืนเหนือเส้น EMA ได้นะคะ ก็จะเป็นการพิจารณาโดยแนวโน้มกราฟแท่งเทียน แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยของตลาดในช่วงนั้นๆนะคะ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยต่อให้เลือกหุ้นมาดีแค่ไหน แต่ถ้าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยก็ยากที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีได้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับสูตรการคัดหุ้นโตต่อเนื่องนะคะ โดยใช้เทคนิคของ CANSLIM เนี่ยก็นำไปปรับใช้ตามเทคนิคของแต่ละคน หากเราฟังเผินๆนะคะ มันก็อาจจะเป็นเทคนิคที่ธรรมดาทั่วไป แต่ถ้าเราลองวิเคราะห์รายตัวแต่ละตัวอักษรตามไปแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าเทคนิคนี้นะคะ มีประโยชน์แล้วก็ทรงคุณค่าอย่างมากสำหรับใครที่ได้เทคนิคนี้ไปนะคะ ลองไปใช้กับหุ้นที่ตัวเองสนใจ หรือว่าหุ้นที่เรามีในพอร์ตหรือเราพร้อมที่จะลงทุนเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับการเทรดการลงทุนของเราอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้นะคะ หรือใครต้องการสนับสนุนทางช่องอ่านบัญชี donate ด้านล่างคลิปนี้ หรือมีคอมเมนต์ความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคย และใครอยากจะได้หนังสือของทางช่อง Money Hero นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพื่อจะเป็นผู้โชคดีสำหรับการได้หนังสือที่ทรงคุณค่าของทางช่องเราค่ะ และสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะ เสียงนี้แบบนี้นะคะ เน้นย้ำกันอีกทีนะคะชูก้าปณิตานะคะ เดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ